หวัดดีท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้ผมจะลง rank กับตี้อัมพาตนะครับในคลิปนี้ผมจะมาเล่น snipe โชว์ไอ้พวกลูกกระเจี๊ยบทั้งหลายนะครับ แต่แน่นอนไอ้พวกนี้มันไม่ไว้ใจผมเล่น snipe เว้ย เพราะผมกากไง จับ snipe ทีไรร่วงทุกทีเป็นท้อเลย ผมก็ไปฝึกวิชาจากพระมหาไพวันแฮ่ไม่ใช่แล้ว เอาเป็นว่าผมไปฝึกในที่ลับๆแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โจโจ้ด้วยนะฮะ โอเค ไปดูคลิปกันเลยนะฮะนั้นๆ65 ดวงนะน้องด้านะครับ
กูสไนสไนจังไม่ต้องเล่นหรอก
ว้ายบังอาจลบหลู่ศาลเจ้าพ่อวะ
ไม่พี่โจต้องดูผมการสับสไนผมโนหนึ่งกว่าพี่โจอีก
รู้จักกันปะ ไม่ ไอเวฟนี่พอเสื้อได้อยู่นะ แบบลูกศิษย์พี่เอง
บอกแล้วก็โชว์ ธรรมดา
แต่มัน <laughs>
ขอบคุณที่พี่โจให้วิชาไก่ผมมานะผมได้ไปตอดข้าวอร่อย
โอ้ย แบบธรรมดาธรรมดาอยู่แล้ว
กุ๊ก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 
อุ้ย
อุ้ยมันเข้าในบ้าน
อุ้ยไอ้นาซาโอ้ไอ้เด็กนี่
เฮ้ยตกใจหมดเลย
ไอ้ตองอย่ามาฟาร์มด้วยกันดิโอ้ที่มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่เป็นอาซาเลยเนาะ
ปืนมันมีกระบอกเดียวแหมมันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอะฝั่งเฮ้ยมันเพิ่งลงพี่แปมบ้านพี่อะมันเพิ่งลงเลย
โอเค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 
เออเออ
เว็บตายเว็บตาย
ไม่ตายทำไม ดาวหนึ่ง
เอ้ยใช่ใช่ใช่ว่ะ โอ้โหแม่ง
แม่งเอ้ย
เขาบอกว่ามันเพิ่งโดด
สับกันแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ยังไม่ได้สักคิวเลย
ดาวสอง
ไอ้โจโจ้คนนี้ของคืนฮะ
ผมไม่ทราบ
ไปดีกว่าไม่มีอะไรเลย
จริงวงฟ้าโคตรเกลือ
มีแต่ลูกกระจอกกว่าแถวนี้โอ้ตาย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 
ไม่มีเชี่ยอะไรเลยผมฟ้าแม่
พี่โจมาตรงนี้ด
อยู่พัทยา
ี
อะไรอ่ะ
ไปเลยจ้า
ตรงไหน
เลยจ้าพัทยาไหน
ไหนตรงไหน
ไปเลยไปเลยมาตรงนี้ไม่ถ่ายโปรคลิปถ่ายโปรคลิป
พัทยาเหนือ
เดี๋ยวดู
พัทยาเหนือ พวกพี่ออกตอนประมาณตีสองตีสามแหละพี่ออกจากหาดนะ นั่งกันโคตรนาน
ไอ้ตองอยู่
นะครับใช่ครับ ผมอยู่ประเทศไทยครับพี่โจ
ไม่อยู่พัทยาหรอ ไฮไลท์
ใช่
กดตึง
เออเออเออ
ไกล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 
จริงไม่มีใครเห็นสไนด์เลยเหรอทางผ่านเนี่ย
ผมเห็นนะแต่ผมไม่เอา
ไม่มีพี่โจตรงนี้มีบาเลตอยู่เนี่ยพี่โจ
mark
หอนาฬิกาเนี่ย
mark เลย mark เลยเดี๋ยวไปถึงไปถึง
อยู่ตรงถังแดงอ่ะ
แม
ตรงถังแดงอ่ะ
ว อ้าวรอย
เพราะว่ามือหนึ่งผมเอามือหนึ่งสัมผัสหน้าจอคอมแล้วมันก็จะมานั่นได้
ไม่มีใครเล่นลูกซองใช่ไหม
โจ
อ่ะฮะ
กระสุนอยู่ตรงนี้
ลองดูลองดู
เอ้ยเก็บมาหน่อยเก็บมาหน่อย
กระสุโอ้ภาระ
โอ้ยเก็บมาหน่อย
กระเป๋ามันเต็มแหมผมเล่น MP40 แม่ตานี่แม่มันเก็บของเยอะเออ
เลยเหรอ เอ้ย
เดี๋ยวเก็บไปให้
ได้แล้ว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 
เออ
ปืนแม่ง70ลูกแล้วใช้ญาติชาตินี้ญาติชาติหน้า
เออมาเอาอีกเดี๋ยวจะได้เจาะไอ้วอลให้ทีมา
เออเนาะ
อยากได้สโคปอ่ะตอนเนี้ย
ตะขบสี่ตรงนี้นี่
เฮ้ยมีตู
มีตู่ป่ะเนาะไปกำลังไปหาทิ้งเลย
โอ้
มา
ทิ้งเลย
โอ้
เวซุงวีซู
มาทันนานไล่เงี้ย
โอ้ยระเบิด
ฮ่าฮ่า
กดแชร์กดใจให้โอ้ย
อิสระ
เฮวัสหาวัชันบันเตวิซุงวิซุง นี่ยิงตูดไปเป็นไงหนึ่งทีเจ็บปะล่ะ
อุ้ย damage ซ้ำศพครับ damage ซ้ำศพ
อ้าวยังไงก็เป็น damage เหมือนกันนั่นแหละ
ร้องเพลงสาวเหนือเอ้ยเปิดเพลงสาวเหนือดีกว่า
อุ้ย
สาวเหนือสาวเหนือ
โอ้ยเอาดิเอาดิยูนโยนคงกระพันครับโจโจ้คนนี้ ยิงอะไรก็ไม่ร่วงไม่ตาย
โจะโจะอ๋อ
ไม่มีใครทำอะไรได้เฮ้ยผมตึงอะเนาะธรรมดาธรรมดาธรรมดาครับอย่าซ้มอย่าซ้มกันเดี๋ยวเขิน
โยโย เปิดเพลงสาวเหนือหน่อยดิพี่
สวัสดีสิริเปิดเพลงสาวเหนือ
สวัสดี Friday
มันไม่เปิดอ่ะโอ้แม่งโง่จากต้องไปเปิดเองอ่ะเพลงสาวเหนือเนี่ยนักตัวแล้วเราบอกค่อยมี
ดีสิริก็นะ
แล้วมันจะโทรมาหาผมทำไมวะ ไม่รู้อ่ะ
ไปบางอาจโทรไป เก่งจัง
เด็กพี่เองน้องเด็กพี่เอง
ผู้สาว
ไม่เด็กที่ขอพี่วันนั้นน
ผู้สาวผู้สาวเลย
อ๋อผู้สาวหรือเปล่า
ะ
ผิดโอ้ยปากตอแหลเอ้ย
นั่นไงจัดไป
อุ้ย อุ้ย
เห็นบ่
อ๋อพี่โจโดนอะไรวะน่ะ
ล่วงเป็นไงน้อง
รอบนี้พระเอกยังไม่ได้โชว์โหดเลยว่ะ
บางอาจ
บล็อกเลยแล้วกัน
หูฟังของ HyperX ครับผม
ต้นนาน
แสดงว่าไม่ใช่ของพี่แปมใช่ไหม
เออหูฟังของพี่เนี่ยน้องใช่พี่เป็นคนจ่ายน้อง
คุยกับผมสี่ตัวเลยสามตัว
โอ้ ตายโลดตายโลดมีเหรียญซุป
หูฟังของอะไรเออของพี่ครับน้อง
ล่องตายโลดสภาพ คนตึงเขามาตายง่ายๆหรอกครับ เขาไม่ฟรีเป็นไง
เรารักกันโดยไม่ได้นัดเวลา โอ้โหไม่มีหาอะไรเลย
อ้าวอ้าว
สองตัวไปซิวๆ motherfucker
อุ้ยอุ้ยแปมวัดดวง แปมวัดดวง
อะไรน้อง
เกือบแตกแน่
ว้ายไม่จำเป็นครับพอดี solo queue ครับตัวที
ยูเอ็มพี UMP skin นั่นแหละแต่สะเก็ดปืนมันอ่ะ
เฮ้ยมีคนลงมีคนลง
ผมไม่ชอบอ่ะ
ช่วยหน่อยดี
มันเอาออกได้นะน้อง
โอ้ยนิดเดียวแม่งเอ้ย
สะเก็ดปืนมันเป็นแบบไอ้คมๆนั่น
ได้ปะ
ที่แบบ
ได้ปะสวย เรียบร้อยเบนลาเรา
โอ้ยเว็บดาว
โอ้โคตรเยอะอะสามตัวเลยสี่ตัวเลยนี่
ไปละไปละอยู่ทำไมละไปละเลย
เออ
โอ้
อ้าวล่วงอีกหนึ่งคน
พี่โจไปชุบหน่อย
ไม่หลังเข้าด้วยไอ้ตรงตู้ชุบก็มี
พี่โจไปชุบหน่อยถ้าพี่โจไม่ชุบผมผมจะเครียดให้พี่โจ
ซุบแน่ซุบแน่ เดี๋ยวเขาซ้ำเอา damage ก่อน
กดไลค์ครับกดไลค์ครับ
แตก
ซีมูซีมากาลาเลเบเตซูกู
เหลืองเตอะ
อ้าวน้องอะไรน้องอะไรน้องน้องมาแบกใจไปไงน้อง
กูซีเดเบเต ซูกิซูกิสุโกน
แก๊งนี้เขาเลิกอัด หัวแล้วครับเพราะว่ามัน
เออนี่มัน
า
โหดเกิน
ยุดไปอัดตัวแล้วครับน้องเออ
สวยครับวัยรุ่น
เวฟที่เดิมไหมเวฟ
สวัสดี
มาเด้
เอาเลยเหรอจะเอาเลยเหรอ
ครับ
จะไปช่วยจะไปช่วย
ไม่มีนกไม่มี
จะไปช่วย
เอาเลย
นกไม่มีนกไปไม่ถึงไม่มีนกไม่มีนก
บอกแล้วว่าพระเอกต้องได้คิวว่ะ
มันต้องมาแต่โดดเลยอุ้ยมันบวกกันอยู่เลยพี่
มา
กำลัง
เฮ้ย
ไปโยไปโย
ไปกำลังไป
ไปเด้ไปเด้
เดี๋ยวไป
บ้านฟาร์ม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 ตู้อ่ะ
ไปก่อนละกันจุ๊บจุ๊บอุ้ยเวลาละเอ้ากูไปชุบอีก้
เฮ ย
ข้างหลังเราเวฟ
เอา เออเออใช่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 บนเขามาตี้ใหม่
เฮ้ยเอาบนเข่าก่อนแปม
จอว่านั่นน่ะ
ไปชุบใหม่ก่อน
พี่โจรักน้องเกินสุดยอดเลย
อ๋อธรรมดาธรรมดาธรรมดาเออแต่แกจะล่วงอีกแล้วกันมันจะหมดแล้ว
ครับครับ
เฮ้ย
อีกคนคือใครอีกคนคือลูกน้องพี่เองครับเด็กปั้นพี่เองอีกคนอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
แป๊บดู
ช่วยช่วย
พี่
ข้างบนหน่อยมี
ครับช่วยด้วยครับ
กี่ตัวกี่ตัว เฮ้ย
ช่วยด้วยครับ
เรียกใครดีวะ
ไม่
ตีหนึ่งครับตีหนึ่งครับ
มึงเป็นลูกน้องผมดีกว่าวะ
โอ้ยตองเต็มเลย
พี่โดน
โอ้มันมา
เอ้ยตองเอ้ย
ขัดว่ะ
เร็ว
ผมแนะนำ
พี่โดน
ไปไม่ได้
ลูกน้อง
ขัดว่ะ
เร็ว
โดนขัดแน่เลยโดนขัดแน่เลย
โอ้
ไปทางเขา
อุ้ย
เยอะพูดเวฟเวฟเยอะเด้อเวฟ
เราตาย
เยอะเยอะจริง
เต็ม เต็มเลย
ใช่ใช่เต็มเลยเต็มเลย
พี่โจผมรู้พี่มีเหรียญพี่โจ ผมรู้พี่รักผม
อุ้ย ตรงไหนวะ สวยบอกกันไป
ผมรู้พี่รักผม
ข้างล่างสองข้างล่างสาม
เฉ ด
โอ้สามตัว
ว่าแต่เราคนเยอะแต่ว่า
โคตรตึงตัวเจ้าตึงว่ะตึงจัดอะคิดเอา
อุ้ย
เวฟมาหน่อยดิเวฟแม่งเข้าไม่ได้
เวฟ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 
<laughs> ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ต้องได้เข้าไง
สวย
ไปทางเข้า
อุ้ยอุ้ยพี่โจเอาเยอะว่ะพี่โจเอาเยอะว่ะ
ไม่ได้ว่ะ
ธรรมดาธรรมดาเนาะ
พี่เจ้าเอาจัดเลยอ่ะพี่เจ้าโหดเกิน
ธรรมดาธรรมดาได้ชุบได้คนเดียวว่ะเดี๋ยวต้องหาให้
ที่เดิมที่เดิม เก็บศพเลยพี่
เอ้าทำไมได้ชุบผมอ่ะ
ศพไม่ต้องเยอะอยู่น่าจะมีเหรียญอยู่เลย เวฟไหวว่ะที่เดิมเลยพี่
ที่เดิมอะไรต้อง
เฮียโคตรเยอะเลย
ไม่มีไอ้บอลอะไรเล่นเลยเมื่อกี้อุ้ย
เอาพี่โจ
ไอ้ ห่าเอ้ยไอ้ห่าเอ้ยไอ้ตองไอ้ตองเอ้ยตองเอ้ยตอง
เดี๋ยว
ตอง
เฮ้ยมัดมัดมัดดิมัดเลย
ตอง
กอซ่า เอาอุ้ยอุ้ยเข้าหัวอุ้ยเอาติดโล่
โอ้โห เข้าหัวไม่ตายวะ
ถ้าไม่มีโล่เมื่อกี้ได้ เชดพี่โจอ่ะ
สไนชาร์จว่า
แม่งพี่โจอยู่มาที่เดียวได้คิวไป10 คิวแล้วเนี่ย
<laughs> คิวอย่างเยอะเอ้ยชุบได้ชุบได้
อยู่มาเมืองเดียวได้ไป10 ตัวแล้วพี่แป๊บ
ใช่หรอ
เออ
ใช่
เออจริง
อยู่มาเมืองเดียวอ่ะไม
ชุบผมอีกแล้วเหรอโอ้ยสวยนาซา
่ได้ไปไหนเลยอ่ะ
นาซาเราเอาไหมเอาที่เดิมไหมนาซา
เอาที่เดิมอีกเหรอ
ไปดิอุ้ยมันนอกวงดิ
อุ้ยมันบวกกันเต็มเลยเดี๋ยวไป เสลอมันดีกว่า
อุ้ย
แจมเต็มเลย
โอ้โหไอวอลเต็มเลย
โอ้แม่งเอ้ย
ยากเล่นยากเลย
รถอยู่ไหนวะ
มันดักแล้วอ่ะ
พี่โจอยู่เมืองเดียว10 คิวเลยแม่ง พี่แปมเยอะด้วย
อะไรจ๊ะ พี่แบมช่วยหน่อยพี่แบม
พี่แปมมีปืนให้ผมหน่อยไหมพี่แปมผมอยากได้ปืนอุ้ยมันมาแล้ว
พี่แบม พี่แบม อุ้ย
ดาวสอง
สวยสวยสวย ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยนาซานาซา
โอ้ยอภินิหาร
เอ้ยวอลไม่มีวอลไม่มี
สถานฟ้า
ชุบเลยชุบเลยสวยขอของหน่อยขอของหน่อย
ตรงนี้ตายเลยพี่ เอาไม่อีกบอก มันขังตัวเองไว้ในวอลได้นี่
โอ้
อุ้ย
ยเจ้ากระตึงโพด
เฮ้ย แรงแกนปะเนี่ยพี่เอสโอเมก้าเนี่ย
เอ้ยบนเขาบนเขาบนเขา
อุ้ย
เอา
เออ
อุ้ย
เฮีย เอวีดีแม่งสเปมเข้าหัวอย่างนี้เลยเหรอ
ตึงเกิน
สวยเหลือต้นไม้ต้นเดียว ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากครับคุณ
เอา อะไร ผู้สัตว์ปาระเบิดอยู่พี่โจ2 เม็ดพอ
ธรรมดาจะได้ไหนล่ะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากครับ
พี่โจเอาเยอะว่ะ
ไม่ต้องชมก็ได้ครับไม่ต้องชมก็ได้อ๋อ ธรรมดาธรรมดาครับธรรมดา
อันนี้เป็นเรื่องผิดปกตินะเนี่ย
น้องๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ เห็นไหมสไนป์บอกแล้วมันตึงพี่อยากเล่นตั้งนานแล้วอยากจับตั้งนานแล้วไม่ให้จับสักทีเ
อันนี้บารมีร้านเพื่อนหรือเปล่าครับ
ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตีเลยนะใส่ตรงอันนั้นอ่ะบาสกินะ